แล้วนะครับ ก็ใครไปพูดอะไรก็ให้ FC พิจารณาด้วยนะ
พิจารณาด้วย
พิจารณาให้ดีๆ ก่อนที่จะอะไร ไม่ต้องไปฟังอะไรฟังเขาหรอก
มันเนี่ยยุ่งยากแต่ที่ดินแปลงเดียวนี้ที่ไม่รู้เป็นยังไง
เออ
ที่อื่นก็ไม่ทำไมไม่พูด
อือฮึ
ใช่
มันมายุ่งยากอะไรมากมายนะลุงก็ไปแล้ว
ไปแล้ว
เขาก็ไปกันหมดแล้วนะครับ
เออ
พวกคุณก็ยังเล่นกันไม่เลิกนะ
พูดเรื่องอะไรตมงตมนี่ก็ยังไม่จบไม่สิ้นเพราะว่า ป่าไม้เขาก็ไม่ได้อะไรเนาะ
อืม
เป็นฝ่ายสืบฝ่ายอะไรเนาะ
อืม
อืม
เขาก็ไม่ได้พูดอะไร
เขาไม่มาใส่ใจหรอกครับเรื่องพวกนี้
เขาไม่มาใส่ใจหรอกเขารื้อ
เออเขาย้ายไปแล้ว
เขายังมีงานอีกเยอะแยะที่ต้อง
ครับ
อืม
ทำ
เพราะว่าที่เขาสร้างรีสอร์ทเขาก็รื้อให้ด้วยซ้ำป่าไม้นะ
เขาย้ายไปหมดแล้ว อืม
เขาก็รื้อแล้วก็กองไว้อยู่แล้ว
อืม
ไม่แตะต้องทรัพย์สินของ
แบบนี้เขาหางานให้ป่าไม้บอก
เขา นะ
อ๋อ
เออป่าไม้เดือดร้อนอีก
อืมป่าไม้ร้อนอีกนะ
อืม
ก็ ไม่มีอะไรเยอะพี่ครับ EP นี้ก็มาคุยทั้งตั้มนะไม่ อยากไปลงรายละเอียดอะไรเยอะใครจะ
อืม
มาให้กำลังใจใครจะว่าอะไรก็ปล่อยเขาไป
ใช่
อืม
เราก็อยู่ของเราแบบนี้นะครับเราพูดความจริง
อยู่ของเราไปเรื่อยๆแล้วความจริงเนาะ
อืม
เขาก็เขาดิ้นทำไมไม่รู้
เขาไปร้อนตัวทำไม
ร้อนทำไมไม่รู้
เราก็ไม่ไปเอ่ยชื่อเขาไม่ได้อะไรถึงเขา
อืม
เขาก็ร้อนตัวเขาเป็นอย่างนี้แหละนะครับตรงนี้แสงเขาหมดไงก็เลยมาเกาะแสงทางตั้ม
ครับ แล้ว
นะ
พูดคนนั้นคนนี้อยู่
อืม ที่หมาดำอีกตัวเนาะ
อืมไอ้หมาดำก็ตัวดีเช่นกัน อืม
<laughs> มีอะไรจะฝากถึงหมาดำไหม
หมาดำก็โอ้ยออกมาเสียคดีอีกเนาะอืม
เออ นี่นิสัยของมัน
อืม
นิสัยของมันนะทำให้ สังคมได้รู้แล้วนะครับ ว่ามันเป็นคนยังไง
เออก็เห็นว่ามาทวงเอาเงินนั่นนี่กับคนนั้นคนนี้อีก
ทวงเงินอีกอย่าง
ไม่รู้ทวงเงินอะไรบ้าง
เงินค่าอะไร เงินค่าอะไร
มันบอกว่าจะได้เงินคืนเงินอะไร
ไปเอานู่นครับศาลพระภูมิ
อืมเอาภูมิเอาเลขบัญชีมา
นู่นไป เอาเลขบัญชีมา เออเลขบัญชีมา
เอาชื่อมาเอาชื่อมาเลขบัญชีมา
เออ
ใช่
เอาเลขบัญชีมา
อืม มันไม่กล้าเอาเลขบัญชีมันให้หรอก
ค่าข้าวก็ข้าว
อืม
อืม
นี่นะเสีย
อืม
ก็เลขบัญชีมาแค่นั้นเอง
อืม
เอาเลขบัญชีมาให้เดี๋ยวโอนคืนไปให้2,000เอาเลขบัญชีมาให้ผมแม่
จิ๊บจ้อยแค่2,000
เนี่ย
ไม่ขึ้นไม่ร่วง
พอเอาเลขบัญชีไปให้
เออ
มาแล้วครับพี่ครับ
หรืออยากได้ข้าวคืนหรืออ้วกให้
แล้วก็คืน แล้วก็คืนอ้วกอีก
เออ
เอ้าเขาเคยซื้อข้าวให้ทั้งตั้มบอก
ไม่เขาบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าเลี้ยงข้าว
อ๋อเอาเลขบัญชีไม่ใช่เงินมาเป็นเงิน FC
ไม่ซื้อของ
ใช่ เป็นเงิน FC ก็ยังงงว่ามันมาโมเมอะไรเป็นเงินมัน
เขายังงง อืม
นะ
เงินมันที่ไหน
แม่น
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เออ
หงายท้องเฮ้ยสิ
ความคิดจะนอน
หงายท้องหงายท้อง นี่ครับมาเจอพอลลี่ได้ตีนะ
สภาพไม่สมบูรณ์
ภาพสายตา
สภาพไม่สมบูรณ์นะครับตีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาให้กำลังใจให้ตั้ม
ค่ะ
ให้กำลังใจกัน
ครับ ที่ สำหรับไอ้แจ้งที่มันพูดเมื่อคืนนี้ว่าน้ำ
ค่ะ
ไปตันทางน้ำโอ้มันไม่ได้ตันเลย
น้ำมันมาทุกปี
ไม่ดูคลิปยัง
นะ
ป้ายาเปิดหลักฐานให้ดูดิจำได้ไหมคนที่เกิดอุบัติเหตุนั่นน่ะ
อ้าวมันเป็
ก็จำได้
ภาพยังมีอยู่เลย
นรถพอ
รถพอเก่า
อืม
กกตูมคนเก่า
ที่
อืม
เกิดอุบัติเหตุตรงนั้นน้ำมันขังอยู่แล้วคนในหมู่บ้านเขารู้อยู่แล้วตรงนั้นมันจะมีทรายไหลลงมาตรงหน้าบ้านมันพอดี
อืม อืม เออ ใช่
อืม
ตอนเนี้ยเมื่อเช้าผมเปิดเอาภาพโชว์ไปแล้ว
อืม
ภาพรถคันที่เกิดอุบัติเหตุหน้าบ้านย่าชีอะ
เออ อืม
นะครับ ไม่มีอะไรหรอกนะ
อะไร ไม่มีอะไรอย่า
ไม่ต้องสนใจ
ไปพูดเลยเรื่องนี้
จะสร้างคอนเทนต์ที่มันไม่พ้นตัวนะ
อืม อืมสร้างความเขียนที่มันไม่พ้นตัวนั่นเอง
ทำคอนเทนต์
อืม
มันไม่ถูกต้อง
แอน
ไม่ถูกต้องเพราะน้ำมันก็มามันไม่มีอะไรเนาะมาแล้วก็ไปออกฝั่งนู้นลงห้วยเหมือนเดิม
แอน
มันไม่ได้ขัง